สวัสดีครับกิจกรรมสวดมนต์พ,พร,ระกิณฑรพิธี568เป็นครั้งที่76ประจำวันที่15รกรกฎาคมปัจจุบันที่15รกรกฎาคม2568เป็นวันที่76ข้าพเจ้านายวันชนะพุทศลชัยขอถวายเสียจสดสาธยารทญาสูาตรพระบรมมหาราชธรรมบูชาสัางฆบูชา,ชาและอาจารย์บูชาแด,ด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติะระลึกได้มีสมาธิจดจ่อละอัคระไปอย่งชนะในบทสวดและต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่งบทกราบรัตนะไตอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทนิสวะขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมานธมะสาริสุขติปันโนภะคะวโตสาวัตสังโฆสังฆังมังบทที่สองบทบูชาพระพุทธีพิฆเนศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรักปริณิพุโตพุทิยีธะมานโนฐานิปรมิจจติสติยะวะชิวังหังพุทธังธัมมังสังฆังสราโงกโตปูเชนิปรัตนะตยังธัมมังจารานิโสตนา ข้อที่สามก็สดชุนมนเทวดาสมันตาจักรวาเดชุอัตราคัดฉันทุเทวตาสัทธมังมุนิราชสักสุนันตุสักขะโมฆะทางังสัจเชฆาเมจรูเปสิสิสขราตเตยจันต์ตวิเขตวิม,มาเนทีเตระเถจะคาเมตรุวนาคานีเคหะวะถุนกิเขตเตยอุมาเจยันตุเทวาชลัทธาวิสเมย์ยะขาคันทับพนาคาติดฐันตาสันติเกยามุนิวาราวัจนาสาธะโวเมสุนันตุ ธรรมสวาริกาโรยามพุทันตาธรรมสวาณิกาโรยามพุทันตาธรรมสวาณิกาโรยามพุทันตาบทที่สี่ปุสสุภุภาคะขะนมมตการนโมตัสสะภะขะปโตอรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะขะปโตอรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะขะปโตอรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าปุสสุไตสระคัมราปะทะพุทธังสระลังคัจฉามิธัมมังสระลังคัจฉามิสังฆังสระลังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสระลังคัจฉามิทุติยัมปิตรธัมมังสระิ พุทธยมปิสังฆ์สระนังขจานาติตัดยัมปิพุทธังสระนังขจานิตัดยัมปิธรรมังสระนังขจานิตัดยัมปิสังฆ์สระนังขจานิบทที่หกปุสโสัจจกิริยาคาถานัาถิเมสรังอัญญพุทโธมสระังวะรังเอเตนะสจักวะเชนะโสธิเมโหตุสัพทานนาถิเมสรังอัญญธรรมังเมสรังวะรังเอเตนะสจักวะเชนะโสธิเมโหตุสภทาน นัตติเมสราณิยังสังโฆเมสราณิวัฏเอนะสัจจวัชเชนะสดขิเมโหตุสัพทาวรที่เจ็ดปุสสติระรัะปนามคาถาพุทธังนัมเรตนาภูตังสรีระจิตตังธรรมังนเมรัตนะภูตังวิสุทธิสารารังสังฆันะเมรัตนะภูตังสุสศีลทิฏฐิตังนะเมติรัตนังรัตนะตยวหังสัมมาสโมสริตาวัตถุพิเศษภูตัง ยอยัญโยยานิตะคุณะโยคะวะสปะวะตังอสุนิตายังหิปิตะเทวยะถาติทันเทอีกังวินาตะทิตะเรสมัสสัมภเวนะโลเกกะทาจิตจะเจเลนจัตปะตุปูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุขาสัทังปิญญูหิปันติตาชาเนหิวิชัญญะรูปังลกัมหิเจหิจิกะฐันจุปาพพะนิยังเจสันติสุตุวิธิทางคุณะกายะตายะนาเมหิเอวัชนะตายะวิสุสุวิสุตตมุปิสมุปัสตังมณะสีสุพระปสาทฐานัง ปุญญาติการะมะสมุตตมะคุณ,ณะปูบังทุกขาปมุจจนะมุมขะสารนัคตานังปูชาได้เหสุป,ปรมังอธิปูชเนยยังนิพพานะเศรษฐิกิริยาวิปะนิสัยยะถังสม,มาเคเลสมะละโสทนะสิรษิยาจับสาธุภิอัฏฐกุสะเลหูป,ปะเสวะนิยังปานิหิจาริสนงขมะนิยะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนักธรรมหะตักพระคุณผู้บังคณะในสุต น,นมัสมานาปูเชมะชาปิสัสตตังสุปสัสสนาจิตตาตถานุป,ปาริจะริยาสทาาตาจักภูมิยนตถาสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชินาตัสะสะจักสัตาปิสวุวติโหตุโยเจทะธรรมวินยัยยมหิประมาณภูโตโลกุตระพิสมโยนิยะโตสุโคชังตัศโพนิสสะจักตัศโพนิสสะยะจะยายะอายยมปิโหตุวัตถุ ปะเยปะอิจิโตสุป,ปัสสาภะการาุบทที่แปดนมการัสิทธิคาถาโยจักขูมาโมหมาลาประกัตโทสามะพุทธโทสุกโตอิมุโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเบสิคเคมาชนะตังวินัยยังพุทธังระังตังศิลสานามังิโลกัสะนาคันจะวินายะกันจะ ตันเตสัสตาเตชัยยะสิทธิโภตุสัพพันตรายาจุลินดาเสมนตุธรรมูทโชโยวิยะตัสสะสตุทัศเสสิโลกัสสาอิสุทธิมังคังนิยานิโุธัมมัทธรสัทารีสัตาวโหสันติกิโรสุจินโนธรรมะวัตตังตังเสลสานามามิโมหะปัตถาังอุปัสมาตันเตสัสตาเตชัยสิทธิโภตุสัพพันตรายาจุลินดาเสมนตุสัตถมัสเสนาสุขตาโนโขโยโลกัสสาปะปุกะคิเลสสะเชตาสันโตสยังสันติโยชโกจะ สวัสดิ์ขาตตะธรรมังวิถีตังกโรติสังฆวะรันตังศีลสานามามิพุทธานุพุทธังสมะเศีละทิฏิปกะเตชะสาเตชะยัสิทธิโหตุสภันฑ์ายาจุลินาสเมนตุบที่เาบนสวนนโมการอัตตะคาถานโมอรหังโตสัมมาสัมพุทธัสสมมะเหสีโนนโมธรรมะธรรมัสสะสวิขาตัสสวะเตนิธานนโมมหาสังฆาสาปิพิสุทธะสีลทิฏฐิโนนโมอมาตายะรัตถะรัตนตยะสัจสาตุการณ์นโมอุมากาติตัสสะ ตัสสะวัตถุตัยะสัปปินโม,มกาลปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานโม,มการานภาเวนะสุวัตถิโอตุสัพทานนโมการลสะเตชีนะวิทิมะิโหมิเตชวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัเมสุตังอินทังสำนยังพระขวาสัจคีสุวิหะตติเจแปรวัตถุเสม,มนิมหาวันีมหาตาภิกขุสังเขนสัสสติปัญจามเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอารันเตหิ ทัศเศรษิ <aroma invoke> ีจารลกะทาตุหิตเถระทายเยคุยนะสนิปติตาหุนติพระครวญต่างทัศนายยัตพิคุสังคันจักรอตาโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตัถโหสิอัยังโหพระครวาสัจเจสุวิหารติขปิระวัตุสนิมหาวันเองมหาตาพิคุสังเคนะสัตถิปัญจักรังเตหิพิคุสัตเทหิสัพเพหิวะอรันเตหิทัศเศรษฐจารุกะทาตุหิตเะทายเยคุยนะสนิปติตาหุนติพระครวนตังทัศนายยัตพิคุสังคันจักยมนุนะไมยังปิเอนะพระครวา เตลุปะสังฆะเมยามาอุปะสังฆะมิตรวะภะคะวะโตสันติเกจปเจคกาถาปัสเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะพระว่าเตติโสสัมมญชิตังวาภาหังภาษาเรียะปภาษาริตังวาพาหังสมินเชยะเอวะมีวสุทภาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะคะวะโตปะปุระโตปุระหังสุอัตโขตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวะเอกามันต่างอัตถังสุเอกามันต่างพิตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโตสันเกอิมังคตังอภาสิมหาสมโยภะวันนัสมินเทวกายาสมาคตา อาคตมหาอิมังธรรมะสัมมิยังทัิตาเยวะอปราคิตะสังคันติอรโขอปราชเทวตาภโกโตสังเกตอิมังค์าถังอภาสิตาตระพิคโวสมาทะขังสูจิตังอัตโนุสุตมะกังสุสารติวะเนตานิฆะเหตวายจริยานิละขันติปันธิตาเตอรโขอปราชเทวตาภโกโตสังเกตอิมังค์าถังอภาสิเฉตวาขีรังเฉตวาปาลีทังอินทาขีรังโอหัจจันิเมชาเตจัดนังติสุตทาวิมลราจุปุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอโขอปราาทวตพโธอิมัปราังภาสิ เยเจจิพุทธังสรังคตาเสนาเตกามิสันติอภายยะภูมิปะหายะมานุสาวเทหะเทวกายังปริภูเรสันติติอาตโคพระคุปาพิขุอมันเตศิเยปุเยนะพิคเวทัสสะสุโลกะธาตุสุเทวตาสนิปติตาหงติปะหาคระดังทัศนายะพิขุสังคัญจักเยปิเตพิขเวเฮสุมัติตรรมะธานังอตถาโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภัควันตานะเอตัประมาเยวะเทวตาสนิปติตา นิพติตาเหตุสงเสยยถาภิมาหังเอตาระหิเอภิเตภิเตภวิสันติอ Th be นาคตะมัทฐานังอาฐานโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระควันตานางเอตาระมาเยวะเทวตาสนิพติตาภวิสันติเสยยถาภิมาหังเอตาระหิอจิกิสัมิพิโคเวทิวัคยานนามานิตังสุนาถะสาธุการเทศิษิสามิพิโคเวทิวัคยานนามามิตังสุนาสะสาธุการมนัสิกาโรธาภาสิสามิเตเอวังพันเตติโหเตภิขภูปวัตโตปัจจสัสน พระขวาเอตะทวจัตสีโลกะมนุษยค่ะสามียะถภูมาตัาสิตาเจติตาชีริชกำลังไปคิตสตาสมัยตาปุถุเสียวัสสริณาลมะหังสาพิสัมพโนโอทาตักมานาสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิทาปิโยปัญจาสตเจระวาวันนี้กาปิลาวพระเถริตาตอมันไยิสัทธาสาวกเกสศาสนเนรเปเทวกายะอภิกันตาเตวิชานัทะโธเตจะอาตักปะมมัดปุรุสุตวัสสัสศาสนาเตสัมปะตุอรหิยาอัมุชานะทัศนัน อาเปเคสาตักมาทัพงสาังอัฐสัตตลงสตังเอเคสาสาอมนุสานามาทงอาเปเคนนตมาทังที่สาภาปุตะอหุตัจัสพังอภิญญาญาวัิตวานจัมาตโตอมตยิสาสาวเศาสนเเตเทวกายะพิกันตาเปวิชานาิวโยหังิตายิสามิคิราหิอนุปุปโสสตสาสาวยะถามากติราพัทวาอิทิมโตสติมันตวันนวันโตยะเสน โมมนาอิกมูนางสมติงวนาชาสาหัสาเหตุมปตายะขานังมัตะวันิโนอิทธิมันโตสุดิมันโตวันนมันโตยะสัจโนมมนาอิกรมมทิภนางสมติงวนาสาตาคีราติสหัสสายะขานังมัตะวันิโนอิิมันโตสุดิมันโตวันน้มันโตยะสัจโนมัมนาอิกรรมมุทินางสมิติมวนาอิเจเสวมัสสาัสสายะขานังมัตะวันิโนอิทธิมันโตสุดิมันโตวันนมันโตยะสัจโน โธธรรมะอิฆมุทิคุณาสุิติมณังภูมิโรวลาชักให้โกเวกุลัสันนิเวสังพินโยังสตะสาหัสสังยยขานังเะรีรดุปัาสติภูมิโรวลาชักให้โกโสอบปัสพิติมนังปริมันจะทิสังราชาทตาลภูกระชาสติขันทภานังอาทิปติมหาราชายัสสิโสพุตตาปิตัสสะพะหัวอินทัพมามาภัยฤิมันโตสิทธิพันโตวันนักวันโตยะสัจสิโนมุทธรรมะอิฆมุ ขุนังสมุทินุนางพักขินันจาติที่สามราชวิรุณโหตปะสาสติกุมพันธนังอาธิปติมหาราชายัสสิโสทุตตาปิตัสสะพระโวอินทันนามาสลายอิทธิมันโตสถิตมันโตวันนะวันโตยัสสิโนมุทธรรมะพิฆาเมุพิทุนังสมิทรินุนังปชิมันจาติที่สามราชาวิรุปหโธปัสาสติอาคานังอาธิปติมหาราชายัสสิโสทุตตาปิตัสสะพระโวอินทันนามาสลายอิทธิมันโตสถิตมันโตวันนะวันโตยัสศิโน โมทัมนาพิฆามุพิุังสติมนาอุตตรันจาิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานังอาทิปติมหาราชยักสิศโสาปุตตาปิตัสักพระโวินทนมามาลาดีพิมโตสติมันโตวะนโตยักษ์สนโมทัมนาิมุพิคุณังสติมนายเรมาที่สังทตารัตโททันนะวารเกชินนะวารื่กบโคุเรโรตังทิสังจัตตารโอเตมหาราชสมันตาเตุโรทิสาทนทัมนาอัถังสุวันนีกพิละวัฏวเว จันทโนคามาเสโทจักกินุมันทูนี่มันทุนจะปะน,นาโทอ,อุปมันโยจักเทวสุโตะมาตาลิจิตตเสโนโจักขันตะโพนาพโนาลราชาชาโนสะโพอาคูปันจากเสโพเจวะตินพูรูสุริยะวัชชาเอโตจันเยจักอาชาโนคันธภาสาหาราพิพิม,ม,นนมุโมทมนันิกมุงพิคุน,นังสัมพินทิวณังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสาหาัตัจกากรมภะลัสสัตราอาคูปายาคาสาหายติภิยามุนาทตะรัฐาจะอาคูนาคายัสสิโนเอรามัโนมหานะโคโสปะคัสสมินทิวนัง เยนะคะทาเชสาสาลังติปิพาทิชาปัจฉิติสุทธจักูเวหายาสาเตวนะมะชาปตาจิตตะราสปนาอิติเตสนามังอภะยันตภานาคราชานามาสีสุปันโตเขมภะปะศิปุโธสนะหาภิวจาจิอุปวะหายันตานาคาสุปันนาสาตระมังสุขุพุทังชิตาวชิระหัตเธนะสามุทังอสุราจิตาภาตโรวาสวาสิเตติทิมันโตยะสัตโนกาลคันชามหาพิสมาอสุราธนะเวคาสาเวปปจิติติสุขิติจับปาหานาทุนะมุจิ สหัสสตันจักพฤติปุตตานังสัพเพวิโรจนามกาสจากใหทิวตะวันพิมเสนังลาห anden, pe, ุพะธห์มุปะข้ามุงสมโยธานิพัทันเตยที่ขุนังสัมปบติมุนังอาภูจะเทวาปะตวีจะเทวะวายโยตถาขมุงปรุณาปรุณาเทวาโสมโมจะยะสัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวายัสัจิโนท่าเสเตยทัสสากายาสัตเพนานตวานิโนอิทิมันโตสุดิมันโตมันน้มันโตยัสัจิโนมัทมนาข้ามุิขุนังสัมปบติมุนัง เป็นทูตเจเทวาสหหีจะอาสมาจัตรทเวยะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามกุประคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุรยาคกุประคิตาณขัตานิประคิตวาอาคูมันทวราหากาวสุนังวสุโศเสธโสัภาคราบุเรนทัธูทัศเสตยทศรากายาสเพลานะทวานิโนอิทิปันโตยุติมันโตวันโนโตยัสสิโนมโนธรระอภิคมยพิคูนังสันติงวะนังพถาคูสาวูเทวาชาลังิมฆีศิขาดิวะอเดจกาจโรชาจะอุงมาภุผานิพาสโนรุณาสาธรรมมาจะ อาจูตาจักอเนชกาสเปรย์ยะลุจิลาอาภูอาภูวัตสวัตเฮซิโนทัศเสตย์ทัศธากายาสัพเถนานัตตะวนิโนอิทิมันโตสติมันโตวันนวันโตยะสัตซิโนมุธามณะพิจามุนพิขุนังสันติงวะนังสมานามหาสมานามานุสามนโนสุตมะิดทาปะตูสิกาอาภูอาภูมโนประตูสิกะหาภูอริโยเทวายเจจารุติตาวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาภูเทวายและสัตซิโนทัศเสตย์และธากายาสัพเถนานัตตะวนิโนอิทิมันโตสติมันโตวันนัววันโตยะสัมตซิกโนมุธัม สุกากรุณมหาอรุณาอัคูเวขนณสาสะโอทาตะขายหาปาโมขะอัคคูเทวาวิจักขนาสัทธามตาหารักชาวิศกาจยะสัจสิโนฐานะยังอาคาปัชจิโนยุทธิสาพิวัสติทัสศนเตทัสถากายาสัพเพนานะกวันิโนอิทิมันโตสติมันโตวันละมันโตยะสัจสิโนมูทัมนาภิจันยังที่กุณังสมิติมุนังเชิญญาตุสุตายามากาอากาจักยะสุจิโน สำพิธธาาจการรามาเสถาโรชตินัมาจากอาสวานิมาและตัทิโนอาคูอาคาภูปะเรนิมิตาท่าเสเตทัศา,าคายาสัตตินานตะตะวันิโนอิกิมันโตสติมันตวนะตวันนัมโตยะสัตติโนมุธมนาอภิจามีทิ่ขุนังสัมิติงวะนังสัคเทเตเทาตว,วานิจายาสัพสัเพนานะตะวันิโนนามันวะเยนะอาคันถุงเยจนเยสัทิสาสหาปะปะกุทธ,ธาชาติเมขีรังโอภาตินังมานาสวังท่าเฉโมคาตระนาคัง จันทังวะอสิตาติดังสุภพมาพระมังโตจะขุตตาอิทิมาโตสหสัสสนากุมารโลติโจจสจะโสปะฆาสมิติงวะนังสาสักพมโรคานังมหาธรรมาภิติคติปุปปะปนโนสติมันโตพิจมาคายโยยะถาติโ,ซโซทสทัสเถอิสระอาคูปจเจกศกวะสวัตติโนเตสัญจะมชโกอาคาหาตโตไปดุบาริโตเตจัสสเะอภิกันเตสุเทเทเวสพมเกมาลเสนาอภิกามิปสักกนหัสสะมัน์ทียังไอถาคณะหัตถะปันธะลาเคนะพันธะมัทูโวสมันตาปริวา,ตตารเ,วาาเารธา มาโมมุนจิตะโกจินังอิติตถามหาเสโนกาณาหาเสนาเปสยิปานินาตละมาหะจาสรังกะตะวันเพระวังยถาภูสภูมิโขทนะยันโตสุวิจุโถตถาโสดุถาวัติสังพุทโธอเทวัเสยปัญจสพังอปินญายะเพราะว่ากีจุวันัจักภูมาตตอมาทีสัทธาสาวกเสันนเนระเตมาลเจนาพิจันตาเตทิชานาถะพิสูเตจอากตปะมะกรุง สุตตะว,วันกุศัสสาพระนางพิตาราเทหิปะกมุงในสังคมมติอินชัยยุงสังเพเววิเิตาสังคาตมาพยาติตายายาสัตย์เนงมัทันติสหบุรตรหิศรจักรเดชในีสุตตะติ